ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการตั้ง วันนี้เราก็จะมา สอนวิธีเปลี่ยน รูปหน้าโปรไฟล์ของ YouTube นะครับ นี่สอนเปลี่ยนเลยนะ ถ้าใครไม่หยอกใครเป็นแบบพี่เนี่ยก็เปลี่ยนได้นะ แต่ใครที่ไม่เหมือนพี่พี่ก็น่าจะสอนไม่ได้นะ ของพี่เป็นแบบนี้นะ โอเค ก็เข้ามาตรงนี้ แล้วก็กดตรงที่เป็นรูปหน้าโปรไฟล์ แล้วก็กดตรงนี้ นี่ตรงนี้นะ เห็นไหม กดเข้าไป ก็จะเห็นก็พี่เปลี่ยนชื่อว่า คิโต channel นะครับทุกคน โอเค เราก็กดตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้เป็นตัวเลือกภาพนะครับ พี่ก็จะเลือกภาพตรงนี้นะ นี่คือการตั้งค่าของเกม Free Fire นะ ใครอยากได้ก็เอาไปใช้ได้นะ นี่พี่ก็จะเปลี่ยนเลยนะ โอเค นี่พี่ก็เปลี่ยนเลยนะ พี่ก็จะเปลี่ยนรูปรูปหน้าตรงนี้นะ เป็น เออ <laughs> โอเคนะ ก็จะจะได้อยู่แป๊บเดียวนะ ใส่รูปหน้าแฟนของพี่เลยนะ โอเค ใส่รูปหน้าแฟนของพี่เลยนะ โอเค เดี๋ยวให้เห็นหน้าชัดๆก่อน ได้แล้วนะ นี่ไงก็ได้แล้วนะ โอเคมา ก็ไปดูในคลิปได้นะครับทุกคน โอเค นี่คือคลิปพี่ที่พี่ทำนะ เยอะนะครับ ก็นี่คือคลิปนะ นี่พี่ทำคลิปเกม Minecraft ด้วยนะครับทุกคน โอเค นี่คือคลิปที่พี่ลงไปนะ โอเค มาก็ แล้วก็ ก็ปิดไว้ก่อนนะครับ โอเค ก็เข้าตรงนี้ นี่ก็จะมีรูปหน้าพี่ขึ้นมาตรงนี้ ในตรงนี้นะครับ นี่ก็การตั้งค่า ใครอยากได้ก็จะไปได้นะ นี่ก็คือ ทั้งหมดที่พี่มีนะ อะไรเยอะแยะนะครับ โอเคก็จะหมดแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสอนคลิปนี้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย